สวัสดีครับพี่น้องผู้กระช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official สวัสดีรอบที่สาม
แปลว่า แปลว่าหนูปักหมุดตรงเป๊ะพอดีเลยมาเขามาถึง
หูวอสยามนไห้
บอก
แม่เราหายเราเหลือใจเราอีต้นลูก
ให้เฮ็ดหยัง
ก็ให้ลูกเนี่ยจะอัน
โอ้ยพ่อหนาขึ้นใหญ่เน่นกล่อง
ให้ลูกทุกข์แม่พาลูกทุกข์ลูกยากพี่น้องผมกับคลิปที่สี่แล้วนี่
พ่อ
<laughs> ผมต้องไทยทอดพี่น้องนานๆผมบ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้มาบ้าน
อืมตื่นเต้น
มันขาวพี่น้องมันบ่ได้เจอกับอ้ายโดนอะไรนี่
ก็
ตั้งแต่งาน <laughs> เฮ้ยไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไปแม่
หมาบ่กัด
บอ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 
อยู่ท้ายรถกระบะ
มาบ้านหลังนี้ต้องช่วยกันประหยัดนะ ประหยัดน้ำ <laughs> โอ้ชีวิตใส่ๆกอดไอ้บ้างนะกอดไอ้บ้างนะกอดไอ้บ้างนะอุ้ยอุ้ยบน
ทำทากอดไหม ครับว่าเดี๋ยวมา
นานมากออกมาตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
นะ
กิโล ลอย อ๋อ เดี๋ยวมันมีสอบน้องเนี่ยนะ ลอย
เฮาล่ะบ้านเพิ่นสิอยู่ในไร่ในป่าบ่แม่นเด้พี่น้อง
ของแท้เด้อ ไม่ไม่ถ้าไม่ใช่
สวัสดีครับพ่อเติงสิเว้าให้ฟังเด้อ
สวัสดีครับ ว่า
ไปสัมภาษณ์แล้วจนแมนม่นไห้มันเรื่องจริงเด้นี่ บ้านบ่มีทอบ่บ่มีประปาใช้ดีแหม
นี่
เพิ่งรู้เด้นี่ ใช่ไม่มีเลย อาบน้ำฝนอาบน้ำสาเพิ่งรู้เด้นี่ ไปเบิ่งเลยเขาบ่เชื่อนะ
เอาแอดมินเนี่ยทำงานดิแอดมิน
โอ้ป่ะปาดแล้ว
คือตาเลย
บ่ <laughs> เดี๋ยวเขาก็แขวนอีก
ยาวไปลง
<laughs> เออบ่ได้ทายดอก โอ้ชีวิตแบบน่าสงสารอันนี้ว่าโอ้ยขนลุก เออ
ไปไหนล่ะเจ๊
<laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่งเพิ่งรู้ได้นี่ มาแล้ว
บ้านน้องแก้มนะครับ
ครั้งแรก
หน้าหอดบ้านน้องแก้มแล้วครับผมโอ้ยบรรยากาศทงไฮทงหน้า
เดือน นานมากเลยแกงทำไมรวด
สวัสดีครับบ้านอันนี้ครับสวัสดีครับ
อืมหุ่นแม่มาหอดนี่แล้วแต่หึงเนาะ
อันนี้ยาน้องแก้มด้วยเนี่ย
ฮะ
อ๋อออบแมน
<laughs>
ยาหักแกง
เอา นี่
ยาหนูยาหนู
บ่แมนยาน้องแก้ม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สวัสดีครับ
ไปเบิ่งแม่มดน่ะแล้วล่ะเตรียมโก๊กเตรียมไก่ให้
ทำไมมาเจออยู่นี่อีก
<laughs>
เฮ้ยสวัสดีครับเจ้าบ้านครับโอ้โหเอาเติ้ลนั่งเลยโอ้ยสวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นหยังสิไปเอาหยังของเขา
เห็นทำไม
พี่บอกว่ายกขนไก่ไปขาย
ตีต้นนั่นนี่
ฮะ
แล้ว
บ้านบ่มีประปาใส่บ่ได้ใส่ประปา
คุก
อาบน้ำสามาแล้วก็อาบน้ำฝนเพิ่งรู้ได้นี่
บอก อ๋อ อืมไม่ยังอ่ะ
แปด
ไม่ยังหรอก
โอ้ my god
พังอีกซะ
บอกว่า สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเจ้าของบ้านนะคะ
อยากได้สิบเจ็ด
ไปคุกไก่
อยากได้สิบเจ็ด
ไปหมดหัวกับสังกะสีข้างบ้านเนาะ
ไป ฉันถ่ายแล้วค่ะ
เว้ยพ่อไก่เมื่อกี้พ่อตุ้ย
เซฟไลน์มาหรอ
พ่อตุ้ยเป็นอะไรมากไหมคะโทรศัพท์
เป็นอะไร
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ตอนตีสาม
อยากได้สิบเจ็ดตี
หมาคุบไก่ตอนตีสามได้ได้กินแม่นบ่
โอ้หมาคุบไก่ติ
หมาคุบไก่ได้ได้กินแม่นบ่
แก้มไปเขาไปอาบน้ำ
มาที่ท้ายรถกระบะเนี่ย
เฮ้ยหนูอาบนี่
ข้างในเป็นหรือเปล่า
อ่ะเรื่องจริงนะนี่
หรือว่า
น้ำนี่นะที่หนูใส่อาบ
อ๋ออันที่หลาดึงดึงน้ำนี่ขึ้นมาใส่แม่นบ่ลูก
แม่ค่ะสมัยแบบ
ผมมีผู้ใด
อีหลีเรื่องจริง
ต่อบ้าน
นี่ดึงดึงน้ำนี่ขึ้นมาใส่
อาบนี่แม่นบ่นี่ตอนนี้
นี่ใส่น้ำฝนไหมอุ้ยเพิ่งสัมผัสไปยกๆนี่เพิ่งเรื่องนึกว่าเว้าเล่นเนี่ยนี่
นี่ละบ้านโอ้บ้านบ้านนี่เลยครับนี่บ้านนี่เลยครับ
นี่
น้องที่หนูทายที่ไหน
จนที่ไห้นะจนเล่าน้ำตาไหลแล้วบอกว่า นี่
เอาแล้วตอนนี้เหรอก็ยังใช้
ใช่แล้วก็ใช้น้ำฝนน้ำฝนเขายังชั่วหน่อยเออบ่มีเพิ่งรู้เลยนี่
อ๋อ แล้วบ้านหลังอื่นๆล่ะ
นี่ ถามนางดิ
เห็นตอนโทรศัพท์เอาแล้วหลังอื่นๆล่ะอ๋ออันนี้สร้าง
อะไร เห็นไหม บ้านบ้านหลังนั้นเพิ่งก็ใช้น้ำตรงนี้ ตรงพี่เห็นตอนขี่มาไหมมันจะมีสายอยู่ตรงฝั่งก่อนเลี้ยวอะ
เขาใช้
ตรงนั้นแหละหลังนั้นก็ใช้ค่ะเขาใช้ข้างๆสระน้ำเพื่อน
สนามซาเอาเลย แต่พวกไฟพวกอะไรอย่างงี้มันถึงอยู่ใช่ไหม
มันก็ใส่
ไฟน่ะพ่อได้
ใส่
แล้วน้ำฝนน่ะใครแนนบ่
น้ำบัวข้างในมีน้ำใส่
ม
เอาเขาคือว่าเขาว่าประปา
ี
มันก็ไม่รู้
เขามาต่อให้
มันไม่ถึงหรือเปล่าพี่
ใช้งบเยอะ
ไม่รู้ว่าแต่ก่อนอ่ะ ไม่แต่ก่อนอ่ะ มันเคยมีแต่ทีนี้มันไม่มีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันมันมีหรือเปล่า
แสดงว่าเองก็อาบน้ำฝนแบบนี้มาตลอด
ใช่ค่ะน้ำฝน
เนี่ยเนี่ย
ก็ดูตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอืมมาเนี่ย
แต่หากบ้านหลังเก่าอะใส่ตรงนี้
<laughs> ชีวิต
เอาแล้วทุกคนพักกันดึง
ก็อึ้งตัว
อึ้งแล้วอึ้ง
ก็เขาบ่ได้ว่าเขาอันนั้นดอกเพียงแต่ว่ามันมันเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่อึ้งแต่ว่าแบบว่าคือเข้าใจว่า มันกับก็จะอยู่ในเมืองอยู่
เนาะ
อ๋อ
มะ
เออวัน
อืม
ก่อนก่อนทางเข้าบ้านคือยังเป็นในเมืองอยู่
มันก็เมืองพอแล้วค่ะ เขามามันบ่มันบ่เมืองแล้วล่ะ
อาจสิหลายๆอย่างนะมั้งเอา
อาจอาจจะยัง
เมียนแม่นอาจจะมีหลายๆอย่างแหละ
อาจจะมีเหตุและผลหลายๆอย่างแหละ
มีเหตุและผลในหันแหละ
อืมแต่เองก็ใช้มานี่ก็ประมาณ
ตั้งแต่
เป็นสิบตั้งแต่เกิด
เกิดพุ่นละมั้ง
บ่บ่เกิด หนูเกิด
สองขวบ
เฮ้ย เห็นแท็กซี่หนูว่าเกิดอยู่กรุงเทพได้พ่อ
เออเฮ้ยเฮ้ย
บ่
เออบ่บ่เข้าใจอยู่แต่
เฮ้ยอยาก
เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว
เออ
อยากตีเลยเฮ้ย
เอ้ยเห็นแท็กซี่ก็เกิดอยู่กรุงเทพเด้
อ่ะคือขาวแท้บ่แสดงว่าบ่ได้อาบคลอรีนเลยบ่นี่ตั้งแต่สองขวบมานี่
บอกค่ะอาบน้ำขี้ดินน้ำข้น
โอ้เรื่องจริงพี่น้องเอา
เป็นเป็นคล้ายๆน้ำสางกันบ่
น้ำสา
เบิดปีเบิดชาติบ่น้ำ
นะเป็นคล้ายๆน้ำสางเด้
คืออย่างน้ำสา
มันดับบ่
น้ำสาง
น้ำบ่อไง
น้ำสางคือน้ำน้ำที่อยู่ในดินแม่ลูกแบบว่า
น้ำบ่อ
อ๋อแม่แม่พ่อ
ขุดลงลึกเออนั่นเห็นบ่
ข้างล่างนี่ก็ดินเพื่อน
นั่น
เออมันก็โคตรเป็นดินแล้วเนาะมันเป็น
โอ
แม่นเป็นคล้ายๆน้ำสางน่ะ
้
เอ
โพดโพดม่วง
เอาแต่กี้บ้าน
อ
บักแตง
สางห้างเออสางห้าง
บ้านง่ายก็ใส่แบบนี้แหละตะกี้
บอก
แมน
บ้านหลังนั้นก็ใช้
ก็เอารถไถไปปั่นมาเนี่ยเอารถไถไปสูบมาใส่โอ่งไว้
เออนั่นล่ะ แม่นแบบนั้นแหละ
อันนั้นไปอย่างในซอนแต่ของกินได้ป่ะเนี่ย
ก็หัวก็มามีปลาปลาเนี่ย
แต่สะอ่อน
<laughs>
เออโอ้ นี่บ่ พอดีไปดวงพอดีก้อยจะสมัครตำก้อย
อันนี้อย่าบอกนะสิไปรักหน่อไม้เขาน่ะ
ว่าหมักแตง
เอาพี่น้องครับนี่ มาหอดแล้วมาหอดจอดถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะครับผม
เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกด้วยนี่
เนาะใช่ไหมเก่ง
เขารู้สึกไหมไหม
เอ้า
ความรู้สึกว่าไม่
มัน
ไม่ใช่ว่าไม่เคยลำบาก
เออ
ลำบากเหมือนกันแต่ว่า
เฮ้ยบอก
อันมันมันก็ไม่ได้เรียกว่าลำบาก
เออ
มันมันกับนิสัยนี่ยังอยู่แต่ว่า
แค่แปลกใจ
แค่แปลกใจเป็นความรู้สึกแบบว่า
การอยู่การ
ใจว่าแมน
การดำรงชีวิต
เออ
แบบนอกกับเป็นเด็กน้อยเนาะ
เออ
เหมือนบ้านนอกเลยนะพี่เนี่ยก็เหมือนบ้านหนูนั่นแหละแต่ก่อนบ้านหนูเออ
มันยุค ไง เขาแค่คิดว่า
ยุคสมัย
มันถึงยุคนี้แล้ว
เออ
ยังยังมีแบบนี้อยู่หรออะไรแบบนี้ไง
ความเป็นอยู่ที่ลำบากที่สุดคือน้ำบ่ไหลเท่านั้น หรือว่าทอแตก
อืม
ประมาณครึ่งมือ
อืมคือเอาไปล่ำแล้วห้องน้ำบ่มีอะนะ
บ่ได้อาบบ่ได้อาบ
แล้วเองก็อยู่มาแบบนี้
อยู่แบบนี้
เอ้าก็จักสิว่าจังไดเนาะ
นี่แหละพ่อพ่อแม่เบิ่งเอานางเอก
ขอรูป
นางเอกหน่อย
แล้วนี่ไปยืนห่าง
นี่แหละนางเอก
บักแก้ม
แบบนางสู้ชีวิตนะพ่อ
แม่นแม่น
สู้มาแต่ละคนก็สู้ไม่เหมือนกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอามือยับออกมาอีกหน้อยนึงเออ
หนึ่งสอง
สวย
เบิ่งเอาเด้อ
แสดงว่าที่ยิ้มนี่บางเทื่อน่ะยิ้มแบบ แต่นางบ่เคยบอกให้นั่นไผมันนางยิ้มอย่างเดียวเลยพี่น้องแก้มปนัดดาบ่เคยเว้าความทุกข์ความยากให้ไผฟังนะ
ถอยออกมาน้ำเด้อ
เก่งไง
อ๋อเราก็เก็บอะไรที่มัน อันนี้ไว้กับตัวเอง
เวลาเฮาจังไดเวลาเฮาปลดปล่อยปะเนี่ย
แล้วปไป
ห้องอยู่นี่บ่อ้ายบ่
บอกว่าแค่ห้องอะไรอยู่
แต่
เจ้าของแหม
ดูเหมือนเวลา
อืม
ทำงานอะน้องมีความสุขนะแบบ
แม่น
บนบนเวที
เอาสิปวดว่าอย่างมันก็เป็นความลำบากมันก็ยังมีใส่มีอย่างอยู่แต่ว่า
แค่แปลกอาเก่งคิดความรู้สึกไง คือ
รู้สึกว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้
แต่เขาบ่ได้
เขากับโลงเหรียญซื้อถ้าเป็นหนูนะ ตอนเด็กๆก็ขึ้นโลงเหรียญน้องคือซื้อแต่น้องเสียก็ขึ้นไปอาบน้ำ
อันนี้คือกินคือใส่มาตลอดเลยแม่นบ่ไปเบิ่งไปเบิ่งห้องน้ำเด้ออลีนึกว่าเว้าเล่นนึกว่านั่งตัวไปเบิ่งแล้ว ไม่มีจริงๆ
ใช่ไหม
ห้องน้ำก็ไปดูมาแล้วโอ้ยเอา
แม่เบิ่งเอา เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะ
แมน
สัมผัสความรู้สึกที่
แมนเดี๋ยวจังคุยกันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
และก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจ
แมน
น้องสาวนะคะ เอื้อยไอ้ายบัก
บักแก้ม
ไอ้ไอ้แพงบักแก้ม
เออ
ไอ้แพงบัก
บ่ต้องให้โลกสู้
โอ้ยเขาบ่ทันหายอยู่
ว่าแบบหนูว่ามีไห่เด้อ
แมน
เอาแข็งแกงเด้อพอเด้อ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหนังพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ๋อผู้ชายก่อนหมู
โอ้
คลิปที่หาเองคลิปที่หาเอง
สวัสดีก็บ๊ายบาย
น้อยเพิ่นก็สวัสดี